ปั๊มแม่เหล็กหรือ Magnetic Pump นะครับ เป็นปั๊มที่มีอัตราการรั่วเป็นศูนย์จริงๆนะครับ ส่วนหลักการทำงานเป็นยังไง ส่วนประกอบเป็นยังไง คลิปนี้เราไปดูกันนะครับ โอเคครับ งั้นอาอาจจะขอเล่าอย่างนี้นะครับ คือปกติถ้าเป็น centrifugal pump ทั่วไปใช่ไหมครับ เราก็จะมี mechanical seal เนี่ยในการซีลการกันรั่วที่คอเพลาถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย mechanical seal เนี่ยเขาไม่ได้ซีลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ มันอาจจะซีลได้สัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ก็จะมีการรั่วบ้างเล็กน้อย แต่คำถามคือว่าถ้ามันมีของเหลวบางตัวเนี่ยที่มันหยดออกมาแล้วมีความอันตรายสูงมากๆ ถึงขนาดที่ว่าดมแล้วเสียชีวิตเนี่ยเราจะไม่ยอมให้มันรั่วออกมาเลยถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามันของเหลวที่มีความอันตรายขนาดนั้นนะครับ ตัว Mechanical Seal เนี่ยมันจะไม่ค่อยโอเคละนะครับ เขาก็จะออกแบบให้ใช้ตัว Magnetic Pump นั่นเองนะครับ หรือปั๊มที่มีการกันรั่วเป็นศูนย์ได้จริงๆนะครับ หรือเราเรียกว่า Sealless Pump นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับการใช้กับของเหลวอันตรายนะครับ หรือตัว Magnetic Pump เองเนี่ยบางพื้นที่นะครับไม่สามารถต่อน้ำต่อลมหรือ Auxiliary ต่างๆ เข้าไปที่ตรงพื้นที่นั้นได้นะครับ การออกแบบใช้ Magnetic Pump เนี่ยก็สามารถสร้างความคุ้มค่าในด้านของการลงทุนที่มากกว่าอีกด้วยนะครับ ทีนี้ Magnetic Pump เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ มันก็เหมือนเรามีแม่เหล็กสองชุดละกันนะครับ Magnetic Pump เนี่ยก็จะมีชุดแม่เหล็กภายนอกนะครับ แล้วก็แม่เหล็กภายในละกันนะครับ มันก็จะมีการส่งกำลังจากฝั่งมอเตอร์นะครับ วิ่งไปตัวแม่เหล็กนะครับที่มันอยู่ภายนอกแล้วกันนะครับ ก็คือตัวที่ติดกับมอเตอร์เนาะแล้วมันก็จะส่งตัวแรงแม่เหล็กนะครับ ผ่านตัวแม่เหล็กชุดด้านในที่ชุดเนี้ยมันติดกับตัว impeller อยู่นะครับ ซึ่งการส่งถ่ายเนี่ยมันจะส่งถ่ายด้วยแรงแม่เหล็กแบบไม่ได้สัมผัสกันเลยนะครับ ทีเนี้ยมันเลยเป็นข้อดีที่ว่ามันจึงสามารถกันรั่วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แรงก็จะถูกส่งนะครับจากมอเตอร์ไปชุดแม่เหล็กนะครับชุดแม่เหล็กก็จะส่งถ่ายกำลังกันแบบไม่สัมผัสกันเลยนะครับ ไปที่ impeller นั่นเองนะครับ เท่านี้นะครับ อัตราการรั่วไหลของปั๊มชนิดแม่เหล็กเนี่ยก็เป็นศูนย์นะครับ และไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยตัวน้ำลมหรือน้ำมัน line auxiliary ต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีมากๆของตัวปั๊มแม่เหล็กนะครับ ครับ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาตัว Magnetic Pump ดีๆ สักยี่ห้อหนึ่งเนี่ยก็สามารถติดต่อทางบริษัท Volutech Machinery นะครับ ตัวแทนจำหน่าย ซี พี Pumpen นะครับ ที่เป็นปั๊ม magnetic คุณภาพสูงนะครับ จากช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ